อยู่ต่างประเทศก็สามารถที่จะรับชมบรรยากาศนี้ได้นะคะ ซึ่งเราจะเริ่มต้นการถ่ายทอดนะคะในเวลา หกนาฬิกาห้าสิบนาทีนะคะ แล้วก็จะติดตามขบวนนะคะ เริ่มตั้งแต่หน้าศาลหลักเมืองนะคะ แล้วก็อีกจุดหนึ่งที่ทีมงานของเรา
เช้าวันที่ สิบ มีนา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ ครอบครัวของเราได้มีโอกาสไปกราบขบวนพระบรมสารีริกธาตุที่ตั้งอยู่ศาลหลักเมือง และกำลังจะเดินทางไปที่วัดป่าใหญ่จังหวัดอุบล เป็นครั้งหนึ่งในชีวิตของเราเลยนะคะ
ขบวนรถนำขบวนอัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุนะคะ เดินทางมาถึงแล้วนะคะ อีกสักครู่จะเข้าสู่พิธีอัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุและพระอรหันตธาตุนะคะ ขึ้นบนรถบุษบก
สาธุ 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 สาธุ
คันนี้ค่ะ คันสองสองสี่
สาธุ
ตื่นเช้า
และ พุทธศาสนิกชนที่นั่งอยู่บริเวณด้านหน้าศาลหลักเมืองแห่งนี้นะครับท่านจะไม่ได้ลุกและเคลื่อนไปไหนจนกว่าขบวนที่
ตื่นเช้ามาก มาเป็น ผนังเก้าอี้ให้หม่าม้า
สิบเจ็ด จะเคลื่อนเข้ามานะครับ
ถ่ายถ่ายวิดีโอแล้วก็ทำเป็นหนังม้วน
แต่ท่านจะมีโอกาสในการใกล้ชิดพระพุทธองค์ที่สุด ในการรับเสด็จเคลื่อนเข้ามาเพื่ออัญเชิญขึ้นรถบุษบก
แล้วก็มีคนสอบถามเข้ามาเยอะเลยนะคะแล้วก็อยากจะเห็นภาพบรรยากาศแบบนี้นะคะซึ่งทีมงานของกรมประชาสัมพันธ์วันนี้นะคะก็มี ระดมสรรพกำลังนะคะทั้งทีมจากสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดอุบลราชธานีจังหวัดศรีสะเกษจังหวัดยโสธรนะคะแล้วก็ทีมงานของสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดอุบลราชธานีนะคะเราจะมีการถ่ายทอดสดทั้งทางโทรทัศน์
รถบุษบกนะครับ ขอเรียนเชิญได้ขยับออกมานะครับ เพื่อเตรียมเคลื่อนขบวนนะครับ แล้วก็จะทำให้ภาพ ที่ออกไปสู่การถ่ายทอดสดนั้นนะครับ เป็นภาพที่งดงามนะครับ
นิพพานพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้มีพระพุทธประสงค์ให้สรีระของพระองค์แตกกระจายไปจำนวนมาก พระบรมสารีริกธาตุขนาดเล็กสุดแม้ประมาณเท่าเมล็ดผักกาด พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงอธิษฐานพระธาตุให้กระจายว่า เราอยู่ได้ไม่นานก็จะปรินิพพาน ศาสนาของเรายังไม่แพร่หลายไปในที่ทั้งปวงก่อน เพราะฉะนั้นแม้เราปรินิพพานแล้ว มหาชนถือเอาพระธาตุแม้ขนาดเท่าเมล็ดพันธุ์ผักกาดทำเจดีย์ที่อยู่ของตน ตนปรนนิบัติจงมีสวรรค์เป็นที่ไปในเบื้องหน้า และนี่ก็คือ โอกาสของพวกเรานะคะพุทธศาสนิกชนชาวอุบลราชธานี ชาวอีสาน ยี่สิบ จังหวัดนะคะและพุทธศาสนิกชนที่เดินทางมาจากทั่วประเทศนะคะมาที่จังหวัดอุบลราชธานี นะคะเพื่อสักการะ
นะครับ ซึ่งทางพิธีกรตรงนี้ก็จะให้สัญญาณอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ค่ะ ขณะนี้นะคะ ขบวนรถบุษบกนะคะกำลังจะเคลื่อนตัวออกไปนะคะ พุทธศาสนิกชนนะคะ เปล่งเสียงสาธุ
สาธ
ทั่วกันค่ะ
ุ
สา
สาธุ
ธุ สาธุ
สา ธุ สาธุ สาธุ
สาธุ
สาธุ กว่า เจ็ดสิบ ปีนะครับ ที่พระบรมสารีริกธาตุจากประเทศอินเดียยังไม่เคยเสด็จออกจากประเทศอินเดียเลยนะครับ ครั้งนี้เป็นครั้งแรกที่เสด็จมาให้ พุทธศาสนิกชนชาวไทยได้นมัสการ
ตอนนี้ภาพที่ปรากฏนะคะ สู่สายตาคนทั่วโลกนะคะ ได้เห็นถึงความพร้อมเพรียงของประชาชนชาวอุบลราชธานีนะคะ
นับเป็นบุญของเราชาวพุทธที่อยู่อุบลนะคะ ที่ได้มีโอกาสมากราบสักการะบูชาขบวนพระบรมสารีริกธาตุครั้งหนึ่งในชีวิต ขอบคุณนะคะที่ติดตามรับชม สวัสดีค่ะ